พาสัมผัส netav รถไฟฟ้าราคาน่าคบหาที่สุด
โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Friday อุตรดิตถ์ดูในส่วนของบูธ netav กันนะครับ netav ev คันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม
ในระหว่างนี้เราทั้งหมด
ภายในมาดูคร่าวๆรอบคันกันก่อนนะครับสำหรับรถเนี่ยราคาก็คือ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ได้ก็คือแบบ โอ้โห ออปชันนี่เต็มมากเลยนะ อ่ามาดูกัน ตอนนี้พามาดูรีวิวในส่วนของรถกันก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ดูครับ ภายในนี่คือแบบว่าไม่กระโหลกกะลาเลยนะครับ ก็ภายในดีกว่าที่คิดนะครับ ทั้งที่เป็นรถในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น และที่สำคัญคือ ev นะ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ได้อะไรบ้างแบบ iPad เลยทีเดียวนะครับ
จอมาดูกันตรงนี้
นะครับ วันนี้เราแบบว่ารีบๆกันนะ ก็แน่นอนครับ รถไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะต้องมีพวกอุปกรณ์ไฮเทคแบบนี้เนาะ อ่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูฟังพงฟังเพลง setting เกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆนะครับ และที่สำคัญคือเปิดแอร์ปรับแอร์ได้ด้วยนะครับ อ่านะครับ อ่า ปรับความเย็นได้เลยนะครับ สังเกตครับความกว้างของรถเนี่ย กว้างมากๆเลยทีเดียวนะ ดูหัวครับ เหลือนะ แล้วก็ภายในเนี่ยก็ดีกว่าที่คิดหลาย ๆ อย่างเลย เช่นเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะ กับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น ได้เบาะหนัง ได้แบบนี้ก็ ไม่ได้แย่เลยนะ บอกตรง ภายในเนี่ยถึงจะเป็นพลาสติก แต่ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปที่ดีนะ อย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไม่ได้บุนุ่มนะครับ มีความแข็งเล็กน้อย แต่ประเด็นก็คืออย่าลืมนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นรถไฟต้องเรียกว่าวิ่งได้
ไม่สิไฟฟ้า
สามร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ความเร็วที่สูงสุดที่ได้ในโหมดสปอร์ตก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เรามาดูกันข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ กว้างกว่าที่คิดนะ ดูได้ว่ากว้างกว่ามากเลย มีความนุ่ม แบบเบาะหนังนะครับ ภายในก็ตะกี้ นั่งแบบสบายใช่ไหมก็ยังเหลือพื้นที่วางขาประมาณนี้ นะครับ โดยรวมก็ก็ดีกว่าที่คิดในหลาย ๆ อย่างนะครับ อ่ะ คราวนี้เราไปดูด้านหลัง โอเค ข้างข้าวข้างหลังนะครับ ก็มีแถมชุดชาร์จ ด่วนมาให้นะครับ โอเค ก็มีชุดป่ายางนะครับ เป็นมาตรฐานใหม่เนาะ พาดูรถคร่าวๆสำหรับ netav แบบประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู test drive กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ